ทุกคนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะมาเฮ้ยน้องคนนี้เขาโกรธโอเคค่ะไม่จะมาปรับอารมณ์น้องกันนะคะจากน้องโกรธกลายเป็นเศร้าแล้วก็ร้องไห้แบบนี้นะคะอันดับแรกเราต้องเอาเรื่องหนังหลอนๆมาให้น้องก่อนแหละแหละไอ้คนนี้มันมันแบบเหม็นจัง นี่ใช่มันอือเฮ้ยเด็กคนนี้มันดื้อจัง โอเคเราเอาทีวีที่เดิมเออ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 แม่เป็นเรื่องน่ากลัวก็เกลียดหนูด้วยโอ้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 เราต้องรีบเอามือไปไปลูบหัวน้องกันที่น้องจะน้ำตาไหลจนน้ำท่วมเลยนะคะไหนไหนไหนอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเร็ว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 อันนั้นอันนั้นมันหมดดิเร็วเร็วเร็วเอ้อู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 ้ปึ้งอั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 งอุ้ยน้องน่ารักอ่ะเอ๊ะอืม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 น้องคนนี้เขาไม่ชอบโอเคโอเคแล้วเราให้
เธอสั่งอะไรธรรมดาเหรอ
เราให้เราให้แคลลี่น้อง
ยืนแล้วมันหงุยหงยธรรมดาสอง
ไม่จ่ายเลยล่ะ
ฉี่
อ่านึกว่าเปิดคือจะเอาของพลไปเก็บที่
อืมไม่ไปเอาเอาตังค์เถอะ
อืมเอาไปเอาไปลูกอมของ
อ๋อ ที่จริงเพราะว่าแม่น่าจะกินก๋วยเตี๋ยวไปนะแล้วก็
ลูกอมของโปรดน้อง
เพราะว่าแม่กินไก่ก็กินแค่สามชิ้นไง
เพชรของโปรดน้องเอาไหมแม่วางไว้ตรงนี้ละ
ต้องรอกว่าจะถึงตอนนั้น
S U R C D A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 
อันนี้คือ คิวแม่ทำใช่ไหม หรือของคนอื่น
S U R C D D G G N R R R B U R C D A U R C D A U R C D A A A L A A A U R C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  N R A U R C D โอ้โหตอนนี้น้องก็ถือแคลลี่ละอ่าเดี๋ยวแม่ป้อนนะ แม่ป้อนแบบแค่เลียๆแบบทำลิ้นให้น้องก่อนน้องยังไม่มีลิ้นเลย ลิ้นเลย แลบลิ้นเลย
พลไอ้พาวพี่พลมาแล้วลูกมันนี่แล้ว
แม่เร็ว ไม่มาเร็วไม่มาเร็ว แม่มาเร็วๆอันนี้กินยังไงเหรอแม่ อ๋อก็กินแบบเลียๆไงแบบแบบแบบนี้เหรอใช่แล้ว
สามสิบสามนาที
ตรวจการบ้านด้วย
เฮ้ยทำไมลิ้นทำไมลิ้นน้องมันไปเลียตัวเองอะ
มีตรวจการบ้านเสร็จไหม เสร็จแล้วไม่มีแก้เหรอลูก
เปรียบเปรียบเปรียบ อร่อยอร่อยจังเลยอ่ะวิแคนดี้เขาหมดแล้ว นี่ไงเพชรของโปรดน้อง นี่เพชร <laughs> เมื่อกี้ผมเผลอกดเฉยๆอ่ะเพราะว่ามันต้องมีใครมาแกล้งแน่ๆไปดูคนนั้นให้หน่อย
ปล่อยเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่ไปดูให้นะอี เอาเพชรมาเล่นดีกว่า อีน้องน่ารักอ่ะ